อยากจะมาบรรยากาศแหล่ให้เขาไปในกรุงเทพ
ครับผมครับผมก็อยากเชิญทุกๆคนนะครับผมมาที่นี่เลยนะครับผมEM WONDER นะครับผมก็อยากจะบอกเลยว่าเป็นแหล่ง hangout แห่งใหม่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับผมใครที่แบบว่างๆก็มาได้นะครับผมมาง่ายมากเลยมีBTS ครับผมอยู่ข้างหน้านะครับผมครับผม
ตัวเฟิร์สเองก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ติดตามเยอะเหมือนกันปีนี้
ใช่ครับก็ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ก็เฟิร์สก็มีโปรเจกต์อันใหม่นะครับผมชื่อว่าแวมนะครับก็พี่ไม้เป็นผู้จัดใช่เป็นพี่ไม้ทำเองอยากจะบอกว่าพี่ไม้ตั้งใจมากๆเลยแบบทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอุ้ยผมอยากจะบอกมากว่าแบบทำทุกอย่างจริงๆพี่ไม้แบบเป็นทุกอย่างให้กับโปรเจกต์นี้แบบรู้สึกแบบนับถือพี่เขามากแบบ
เออผม
work งานแบบหนักมากๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากแวมด้วยนะครับผม
งานเปิดตัวมันก่อนก็ดูยิ่งใหญ่มากคนไปกันเยอะมากเกือบทั้งเมืองงาน
มัน
เยอะ
ผมรู้สึกว่าโหมัน เป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันแบบว่าอยากจะร่วมงาน
อ่า
มากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบทุกคนเหมือนมี goal เดียวกัน
อ่าฮะ
ในงานนี้ทุกคนมี goal เดียวกันแบบว่า production ยิ่งใหญ่มากครับผมก็เท่าที่ดู teaser ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู teaser แวมก็ดูได้นะครับใน YouTube พิมพ์คำว่าแวมก็เจอแล้วครับผม
spoil นิดนึงได้ไหมว่าความยากง่ายหรืออะไรยังไงขนาดไหน
ครับ เอาเป็นว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเล่นเป็นเขาเรียกเป็นบทใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นก็จะมีความยากแต่ว่าเรื่องของบทหรือว่าdetail ต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะต้อง เดี๋ยวรอบทเสร็จก่อนครับผมใช่ก็เดี๋ยวจะถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับได้ครับผม
ตัวเฟิร์ส ปีนี้ได้ดูกันไหมเฟิร์ส ปีนี้ได้ดูกันไหม
<laughs> อันนี้อาจจะต้องรอทางพี่ไมค์ confirm อีกทีหนึ่งนะครับใช่
อ่า อ่า แต่ตอนนี้โปรเจกต์มันเริ่มถ้าคือในมุมของนักแสดงมันเริ่มไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับโปรเจกต์นี้
ก็เปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ teaser ก็ on แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็ผมว่าน่าจะประมาณแบบ เท่าที่ทุกคนเห็นก็ประมาณแบบ ประมาณ3 ถึง 10แล้วกัน3 ถึง 10%ใช่ครับผม
แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่กำลังจะ on air แล้วของเรา
ใช่ครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะนอกจาก Exit ครับผมเฟิร์สก็ยังมีเอ้ยไม่ใช่นอกจากแวมก็ยังมีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับผมชื่อว่า
จากแวมแล้วจะมี
Exit ครับผมก็ on ในปีนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมแล้วก็แอบไปดูเขาเรียกว่าดูนิดนิดหน่อยหน่อยๆแบบพี่เขาก็อัปเดตให้ดูว่าแบบตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยรับรองได้ดูภายในปลายปีนี้แน่นอน
อ่า เพราะอันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เหรอ
จะเป็นภาพยนตร์ครับใช่ครับใช่
ภาพยนตร์เลย ปีนี้จะได้ดูกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เรื่องราวมันเป็นยังไงพอจะ spoil ได้ไหมเรื่องเนี้ย
ได้ เออเขาเปิดตัวไปอ๋อได้
spoil แบบไม่ spoil
spoil แบบไม่ spoil คือผมอะหลุดเยอะมากเพราะว่าอย่างแวมอย่างเงี้ย ก็แอบแอบว่างๆแต่อันนี้อย่างExit อย่างเงี้ยครับก็เกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นละกันที่ต้องมีความ survival มันจะมีแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปแบบ fan meet ญี่ปุ่นอีก
ครับ อ๋อใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับเดือนหน้าก็มี fan meeting เขาเรียกว่าเหมือนมินิคอนเสิร์ตของเฟิร์สนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็ใครที่อยากดูก็ตามไปได้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผมใครที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็รอดูได้นะครับ
กี่รอบแล้วเนี่ยกับการไปญี่ปุ่นเฟิร์ส
ปีนี้ญี่ปุ่นกี่รอบแล้ว
เออ
เออผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนเพิ่งคุยกับพี่ผู้จัดการแบบว่าเออเราไปญี่ปุ่นเนี่ยมา9ครั้ง
อ่า เออ
9ครั้งได้แล้วก็โหค่อนข้างเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่แบบว่าคอยสนับสนุนเนาะเพราะว่าแบบถ้าไม่ได้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเราคงไม่ได้ไปแบบว่าเยอะขนาดนี้ครับ
เก้าครั้งที่ไปเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของแฟนคลับเราบ้างไหม
ครับ เราเริ่มเขาเรียกว่าเราเริ่มรู้มุม ว่ารู้มุมเที่ยว
อ่า
เริ่มรู้ทุกซอกทุกมุมแล้วว่าเออเราจะไปที่ไหนดีไปแบบพักผ่อนที่ไหนได้บ้างแต่ว่าอย่างเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับก็เริ่มชินมากขึ้น
เริ่มรู้มุกไปว่าจะต้องเล่นมุกอะไรกับเขาหรือว่าอะไรเงี้ย
อันนี้บางทีเราก็เล่นก็แอบเขินบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ชินหมายความว่าแบบเออเราตอนแรกๆเราจะตื่นเต้นมากๆว่าแบบอุ้ยเราจะทำตัวยังไงดีแบบเราก็แบบไม่เคยทำงานต่างประเทศแต่พอได้ทำมากๆขึ้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบอ๋อโอเคเราต้องทำงานกับต่างประเทศนะต้องแนวนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอแฟนๆแบบว่ามาแบบมานั่งดูผมร้องเพลงมานั่งดูแบบผมแสดงหรือว่ามานั่ง talk อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม